สบายดีป่ะลุง
เปิดมาผนังซ้อนๆอยู่
ฮัลโหลบาลุง
เอาขนมมาใส่มากินนะลูก
สบายดีพี่น้อง
อุ้ยใส่เสื้อลูกสาวเพิ่น
สิมานั่งส้ม สิมานั่งส้มเครื่องลูกสาวซื้อผากมา
ลูกสาวทางเยอรมันอีกอันนี้ก็ได้
อ่า
ที่แกไปมื้อวานนี่ลูกสาวทางฝั่งไทย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้าพบพ้อกันมาคือเก่าพี่น้องเจ้สายแดกพี่น้องแล้วก็ครอบครัวหรรษาน่ารักอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ บัดบัดมันร้อนก็ร้อนบัดเย็นก็เย็นพี่น้องบ่แม่นอบอุ่นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวแต่ละคนมันก็เนาะพี่น้องมันก็มี มีร้อนมีเย็นมีอุ่นมีหนาวหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเราสิไปลุ้นกล่องกันก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยทางเยอรมันเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเป็นครั้งแรกที่ได้รับกล่องจากเอื้อยคนนี้เนาะ เพิ่นหากะติดต่อมาทักมาเนาะ เพิ่น แล้วสงสารนี่แหละอยากให้น้องนุ่งได้ใส่ได้เบิ่งได้กินนี่ให้ลูกหลาน ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ กล่องจะถ่วมหัวพี่น้องเอ้ย
เอามาเอากล่องใหญ่เด้อ
ใหญ่อันนี้โลเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเอง
หนาหก เบิ่งแม่สิเปิดบักหลามันมีอีสัง
แกะแกะมันออกก่อน
รุ่นกันจะตาสวดไปเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แก๊กใหญ่กระดอกกระเดีย ถิดปลายได้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาปากมา
อุ้ย
วะ
ส่งด้วยแม่แม่แม่
ไปให้มันสุด
พี่น้อง กล่องนี่น่ะ
เออ
ติดต่อเข้ามาแต่แม่บ่าวบอยยัง แต่เฮาสิเอาไปมอบให้บ่าวบอยเพิ่นสิเฮ็ดได้ก็แล้วแต่เนาะว่ามีของแม่บ่าวบอยของแม่บ่าวมีของเฮาเออของเฒ่าแม่
แม่ของหมักเจ้าแม่
ของเจดำพี่น้อง แต่เฮาสิเอาไปให้บ่าว
แม่แม่ต้นต้นนี่ต้นจะสั่งหมูกรอบ
อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ดแม่สิปจุกให้ป้าลุงมึงมันจังหิวดีนี่นะมันจังอันยังอันนี้นะ พี่น้องเอ้ย อ่าพี่โก้พี่น้อง ของโปรดประโยชน์ <laughs> บ่ได้กิน บ่ได้กินแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินส้มตำอยู่งานนั่นแม่ว่าบ่อยน่ะก็กินปัดๆไปๆหั่นแหละกินบ่เต็มที่เนาะกินจังหน่อยกินจังหน่อยแล่นพี่น้องเอ้ย ป๊าด ขอบคุณคุณปีหลายๆเด้อ ขนมอันนี้ขอบคุณคุณป้าไว้หันดีๆ
ขอบคุณเด้อป้าที่พาขนมมาให้
ป้า
ขนมนี่เท่าได้กับบ่พ่อ
ป้าน้อยทางเยอรมัน
เลย
โอ้โห อันนี้มัน เดี๋ยวเฮาถ้าเฮาบ่จักบ่อิหยังเฮาสิแชตถามเอื้อยอีกทีเนาะว่ามีของผู้ใดแหน่เพราะว่าเฮาก็บ่
เอาของเฮาใบนี้ มันน่ะ
ผ้าห่มหรือผ้าแพร่บ่นี่นะแม่
เข้าใจแหน่กับเราเว้าเนาะ
โอเค
ว่าเป็นของผู้ใดแหน่
คือเยอะ
อยากได้แค่เลย
หนึ่งในหันก็มีเจดำและมีเฒ่าแม่มีแม่
นี่อยากได้ผ้าห่มตัวนี้
บ่าวบอยมีแม่บ่าวมีพี่น้องไว้นี่
แม่เขาอยากได้ผ้าห่มตัวนี้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดแม่เบิ่งก่อน
หมา
แม่เขาอยากได้ผ้าห่ม
อันนี้สิเป็นผ้าห่มนวมเด้อพี่น้องเด้อ
ผ้าห่มใคร นี่อยากได้ผ้าห่มตัวนี้ อยากได้ผ้าห่มตัวนี้บัวอยากได้ดอกตัว เอาอันนี้ตัว
ผ้าห่มนวมคือกันพี่น้อง
อันนี้ของอายบอก เอาห่วงเลย
ยามหนาวแล้วค่ะ
อุ๊ยอันนี้ยังค่ะท่านผู้ชมยังไม่แกะค่ะ อ่าผ้าแพรพี่น้องเลย
อันนี้เขาขอเขาขอเอาไว้ก่อน
โอ้ยผ้าห่มเพิ่นกะผามาไว้ในเฮือน
ขอบพระคุณคุณผีหลายๆเด้ออ่ะขอบคุณป้าขอบคุณป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อป้า
ขอบคุณ หลายๆเด้อป้าขอขอให้ใหม่ให้ยืน
ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำรวยร่ำรวย
นี่แหละหนาซีแมนพี่น้อง
นี่ผ้าแพร่น้อย
แพรใหญ่
เอออยากอยากใส่อาบน้ำ อยากใส่เสร็จตัวอาบน้ำ
เบิ่งลูก
ผ้าแพร่น้อยเนี่ย
ลายแพรจะแพรไผเป็นแพรไผเดี๋ยวจังแสถามพี่อีกทีหนึ่งเนาะ
อ้าว ตัวนี้คือมีอันเดียว
เบิ่งลูกเบิ่ง
สอง
ซ้อมอันนี้
อันเดียว
อืม
ไปเบิ่งดูห้ามกล่องเห็นบ่ทุกคนอยู่ลูก อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เห็นเบิด
เบิ่งมา เห็นเบิดบ่
อืม
เยอะ
เอาให้สิแกะอันตอนค่ำพี่น้องถ้าเฮาลงคลิปได้บ่ตรงเวลาบ่ส่งบ่ทันก็กราบขอโทษขออภัย คอมเมนต์ได้คลิปได้ตอบบ่ทันก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเอ้ย
ผ้าห่มเพิ่นก็สิมา
ก็คือว่าอะไรพี่น้องไม่นะยังบ่ทันนั่นยังบ่ทันได้ใส่คือเก่าบ่ว่ายังบ่ทันมีเวลา ถามผู้สิเฮ็ดให้นะพี่น้องเอ้ย น้องของโปรดของชอบพี่น้อง หัวหน้าคือว่าแล่นๆปิ่นๆอยู่กับน้องเพิ่นน่ะ นี่ก็เฒ่าแม่เพิ่นสิออกหาหลานสาวเพิ่น สิไปนอนอยู่พุ่นแหละ
จนจ่อย โอ้ พ่อโจกกระสิบ สิบปลายคืนบ่ได้นอนเฮือนฮะก็นอนคืนมื้อนี้สิไปต่ออีกแล้วพี่น้อง
อืม
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ สู้ สู้เป็นสู้ตายนำกัน
เป็นเซรั่มเนาะพี่น้องน่าสิแม่น
เซรั่มอีหยัง
เซรั่มทาหน้า
ตัวนั้นเปิดตัวนั้นต่อ
เป็นสู้ตายพี่น้องเอ
มันไม่ใช่ของผู้ชาย
้ย
มาเป็นของผู้หญิง
สู้สู้สู้
บูเลอบูรีอหยังอ่านบ่เป็นดอก อันนี้สิเป็น
สู้สู้โลดแหละ
ครีมกันแดดบ่นี่
อันนี้มันเป็นกาแฟอยู่เนาะ
โอ้ย
แบบบีบ
จักแนวทา พี่น้อง ครีมกันแดดอะไรเนาะ
อันนี้มันเป็นกาแฟอยู่เนาะ
อันนี้สิเป็นลิปสติกโอ้โหย
ไอ้แม่แก นี่แม่
เบิ่งอย่าผ่าแก
ข้าน้อยมากสีส้มแต่ทำไมมีแต่สีชมพู
ดียังกับท่าเลยเนาะ
มึงดูแม่ซี่นะ
ขอบคุณพี่ละลายเด้อ มีแต่ของชอบทางนั้นเลย เครื่องสำอาง เอ้า ไม่ใช่กระทงหนึ่งนะที่ว่าจ้าบอกสิ
เนี่ย
มันอยู่ในนี่นะร้อย
น่าบริจับ
บริจกบ่ลูก
ไปจุกกระทง
เอาเอาออกลัง เอาค้นเข้ามาตัวบ่หงเอาออกไปคุณ ค้นเข้ามา
ที่นอนของ แม่ทำอะไร
เอามือ
เอาออก
ที่นอน
ร้อยร้อยร้อยมาพี่ลูกมาพี่ เอาพี่เอาพี่ เว้ยเอาไปยังอ่ะนะเอามาพี่
เอา
เอามาที่คนข้างเลย
เอาพี่ลูก
ขึ้นจะว่าเอาเอาแก๊บ
ยังกระเป๋าหน่วยใหญ่
เออ
ครับซื้อกระเป๋างามๆ
ไหนใจสิพายบอก ท่านแม่จิกใจ
ถ่ายใส่ข้าวหมากแล้วทำทาย
ป๊าด
ใช่ใส่กระเป๋านะ
คุณพี่ คุณพี่เบิ่งเอาเด้อเท่าแม่สิไปไพ่สักคำหมาข้างไร้เขาไพ่ใส่เงินใส่คำเท่าแม่บอกว่าเงินคำมึงบ่ค่อยลายแล้วมาให้กูไพ่คำหมาคือเรา
ถ่ายใส่ข้าวหมากแล้วพี่น้องเบิ่งอย่าเห็น
ไปเบิ่งดูลูกมันเห็นกันเบิดอยู่บ่บัด
แม่
เห็น
เบิ่งดู
แม่
เออสายมัน
เห็นเบิด
เห็นเบิดบ่ลูกทั้งลุ่มเห็นอยู่
แล้วอันนี้นะบอก ลูกสาวผากมาให้
กล่าวขอบพระคุณละลายเด้อพี่เด้
แม่ก็สิไปค่าย
อถือใจอลี
แม่ก็ไปค่ายใส่ข้าวหมากแล้วลูก
ที่บอกยัง
คุณพี่บอกว่าโห ได้ไงอ่ะคุณพี่บอกว่า คุณแม่คะได้ไงคะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยคือ
อุ้ยแมวเฮ็ดอันนี้นั่น
คือบ่เอาเงินใส่ให้แม่เนาะ
คิดว่าอิหยังหรอคิดว่าเงินบ่ลูก
อิหยัง
จกหลักลวนหลักลวนอุ้ย
ถ้าสิเอาไปเล่นให้นะ
เอ้า นี่ใส่นี่
บ่เป็น
ไม่ใหญ่เกิดว่าท่านในใบเงิน
ดูลาดิพี่น้องก็มางามแต่โอ้ยอยากรวยดิอยากได้เงินลายๆมาใส่ดิ
อย่าปืนแห้งและสิมัน
มาใส่ทางนี้ลูกอ่ะ
ว่า
เออเบิร์ดแตก
บ่กินใส่คือ
เอาถิ่มลงแก๊สตัวนะลูกขยะ บริการเห็นนะ กล่องที่สองค่ะ
จับน้ำนานเราอย่าไปบีบแห้งนะมันสิหัก
เสียงหายกลับโทษเข้าไปได้ไหมเด้อ มันก็เบิ่งกันไกลถูกปะจ๊ะ
แม่
หนาวเด้ พอที่แท็กก็ออกหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ้งบัดนี้
เบิ่งงัว
อีร้อนจะใส่บนสุดท้าย
ใส่ใส่บิดใส่
อืม เบิ่งงัวเทิกงัวแม่เพิ่น
ใส่ดี
บิดนี่บิดนี่
ๆเอ๊ะมัน
อันนี้จะมีอะไร รุ่นตุ๊กตาสวดพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะคิดน้ำนองผู้เห็นยังกับบ่เบิกบ่บานซ้ำของใจก็ดีใจอยู่
ว้า ว
น้ำนองอยู่ทางคน็
เร วไปกินบาร์ไม่เคย
มื้อแรงครับว่าสิบ่ได้ออกว่าจะให้ลูกชายออกไปนอน บ้านสีเขียวแล้วค่ะแม่สิขึ้นพุ่น บอกว่าทันสุดความมาและนานตายข้างนอก
ฮาโลนี่แหละ
ของแม่มันนำได้พี่น้อง ไม่ใช่แต่ของลูกนะ ขอกินน้ำเด้อค่ะเด้อ อุ้ย อันนี้สิเป็นยาพี่น้อง
ยาอะไรเป็นแบบนี
ฮอนบ่อยนะ
้
อย่าเฮ็ดลูกหลา สิตีคนก่อนนะอันนี้นะ สิตีคนก่อนนะสิตีลานป่าก่อนนะ มันดื้อนี่นะ โอ้ยเป็นยาอันแก้อิหยัง คุณคะมานี่หน่อยค่ะ
ยาดีไอ เขา เขาเคยกินอยู่แบบนี้ตอนเขาไข่
หืม เป็นยายังพ่อแม่พี่น้อง
มันมีซีนั่นนี่แล้ว
เออนี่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 
นี่นี่ยาดีไอของเท
โมแมน
เอามันยังสัก
เป็นยายังอันนี้เป็นยาอันนั้น เกี่ยวกับภายในเฮานี่แหละ
อ๋อ
พี่พี่ยับไปอีกแม่ อ่ะนั่งนี่ก็ได้เฮ้ยไปเบิ่งดูบักหลาเห็นเบิดอยู่บ่ลูก
เห็น
ใส่แล้ว
สบายดีพี่น้อง
ฮอนบ่อันนี้ฮอนบ่เฮ้ยเบิ่งดู
เห็นเห็น
เห็นบ่
อยากรู้กินเบิ่ง
อ่าตัว
เบิ่งบ่
มันทำทงยังเป็นคือแบบนี้
ขนมแม่คอน
สามสี่ไอ
ขนมเฮา
เห็นพ่อมันดูครับ
มาเบิ่ง โอ้ย
นี่ก็สิเป็นเป็นยาอะไรพี่น้อง
นี่นะคน โอ้ยกิน
จากเยอรมัน
ลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดูจะเฮ็ดอยู่แคบหมู
ทำเลยบอกกิน
กินยังลูก
กินคน
มื้ออื่นยังกินฮอนนะมันอันอะไร
มันหนาวยังคำ
เอามาเบิ่งดูของตัวใน
ใช่เฮ้ย
รุ่นนี้ด้วย
มันหนาวแล้วคำ
ยูโร โย นั่นได้ใส่
ขนมยังโย ยู
โยกุ
ยูเฟน
อ๋อที่นี่ นี่เด้อ
เชียงไฮ้
เชียงฮะ
ผู้เชียงไฮ้แบบห่อใหญ่นะพี่น้องจะผูกงัวแล้วแหละ
อืม
ป้าที่พวกห่อเว้ย
อ่า
ของแม่มันกินน้ำเนี่ยเด้อ ปีโป้พี่น้อง
มีแต่ของลานมัน
ป้า
มีแต่ของลานหมด
ซุปเปอร์จัมโบ้
เอาเทสิเทก็เทมึงดูเทเบิดโลด
แถมหนึ่ง อ้าวใจห่อนอีกแล้วมอน
อ่า รุ่น
ใจห่อนอีกแล้ว
รุ่นมันมาคัก
กะปิ
มีปิด
อืมตัวนี้เป็น
เบิร์ดรถ
ได้เลยตัวนี้นะนี่นี่ห้องข่อยได้ตัวนี้เด้อ
ตาแซ่บ
อุ้ยอยากกินตอนนี
บุ๊บบุ๊บ้บังให้แม่บังก่อนลูก
ขนมจีน
โอ้ยหมี่โคราชค่ะท่านผู้ชม
แม่เขาอยากกินเลย
หมี่โคราชของโปรด
อันนั้นได้จ้ะยัง
ผ้าห่มผ้าห้อง
อันนี้คืออะไร
ขอบพระคุณอาขอบพระคุณพร้อมกันอาท่านแม่บุ้ยมัวกระเป๋าอ่ะขอบพระคุณลูกหล่ะ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบพระคุณเด้
ขอบพระคุณหลายๆเด้
อนางเอ้ย
อ
ขอบพระคุณหลายๆเยอะบะเอ้ย
ที่พากันเครื่องใส่ของซอยเครื่องกินของอยากมาให้ของนุ่งของถือให้เจ้ามันเจ้า
อื ม อืม
ว้าวนี่ล่ะ
ยืนให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
เอ่อ
ถูกสาธุสาธุ
นางเอ้ย เมื่อเท่านั้นความเว้าแม่ กลัวหันไปก็บ่ได้
แค่นี้ก็สร้างจิตเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่รุ่นกระเป๋าได้
อ่า กุนเชียงกุนเชียง
ยังหันยังหนีอยู่นี่
กุนเชียงพี่น้อง
นี่โอ้ย
ของแสบ
ได้อยู่
เฮ้ย
อันเนี้
ได้
อะไร
ยแสบๆเลยสิไปเสื่องกินผู้
แต่เป็นงาน
อัน
เดียว
เอาเอาคล้องคอไว้ในนี้ใช่ไหมมันบ่
ยังนั่นน่ะ
อันนี้ทาโร่
มันบ่ปลด
แม่ ฮัลโหลแม่
อันนี้ก็เป็นสิบบุญคือกันพี่น้อง
ขึ้นมา ขึ้นมาให้ไพ่ชงสั่นๆมันไปปลดแล้วมันลืมบาทเดียวโลด
เดี๋ยวสิเก็บเก็บกล่องตัวนี้แหละไว้ พี่น้องให้จะว่าวเด้อ เขากินกันสองคนนะบริโภคอาทิตย์เขาสิโง่ไปกินนะ
อ๋อ
เกีย
ปันพี่ปันน้องนำ
ที่ไปให้น้องแทนน้ำ
หลายคน
แต่บางที่เขาหายเขากันแล้วเกิดบริถ่ายคลิปพี่น้องเขาจะหายเขาก็หาย อุ้ยอุ้ยลืมตัวนี้ยังเนี่ย โอ้สับปะรดของเถาแม่มากได้นี่นะ สับปะรดอ่าฟ้าไทยขนมปังกรอบ
ทำ ทำมันเอาของหูมันบ่ได้ครับ
อ่ากะทิสับปะรดจะไปก็ไปเลย
โอ้ใช้ของข่อยเด้
อืม
ผมมีเลย
อืม
นี่จะของร้าน
คุณ นี่ของร้านค่ะ
ของที่เก่าเนาะ
ขอบคุณผีละลาย
ไม่ได้ในห้องเจ้า
ออกสิไปสู้ดอกกระเสียวเป็นเงิน
ของเบิ่งเบิ่งให้ข่อยด้วยเฮ้ย
ออกไปแล้วจะพากันไปลิ้นได้
คุณคะยกยกหน่อยห้ามห้ามเอามาพี่ลูกขนมมาถิ่มมาพี่ลูก
เล่นแต่เจ้า
เข้ามาอีกก่อนลูกเข้ามาพี่ก่อนน้อยหนึ่ง
ในนาทีมันน่ะ
ห้ามนั่งลงก่อนลูก
สิบสี่นาทีแล้วแม่
เออกระอย่างมัน
สายไป
มาพี่มา
ของที่พ่อ
อีลาพี่ก่อนลูก ยังแม่น่ะ
มาบอกคุณป้า
บอยเห็นยังนะลูก อ๋อ แถมฟรีทันที ทาโร่ห้าบาทหนึ่งซอง
มาโอ้ มาที่โอ้สองคน
อ่าเออเออเอาเข้ามาลูกล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของแม่
เข้ามาอีกลูก
มาอีก
อืม
โอ้อันนี้
อืม โอ้
อันนี้คือแพง
เกลื่อนเลย แต่ค่าฝากล่องนะทางนี้ก็สิบ่แพงปานใดพี่น้องก็คือว่าแล้วมันคนละสาขาค่ะก็บ่ เฟซอิหยังของเพิ่นเนาะ เอ่อค่าฝากเพิ่นฝากมาให้เฮาดอก ค่าฝากมาแสนสี่สิบพันเป็นเงินก็สิประมาณ สี่ร้อย อ่า
มื่ออื่นมากินเลย
นั่นแหละพี่น้อง สี่ร้อย
เงินจะกิน
หืมแม่นบ่
ตอนนี้ตอนเย็นแล้ว
แม่นเลยนะเฮ้ยบ่แม่นสี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละพี่น้อง
แม่
เฮาเรางง มีแต่บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่คำขอบคุณ
เอา ก็ร้อยร้อยหนึ่งต่อสามสิบสาม
คำอวยพรร้อยหนึ่งสามสิบห้าสองร้อยกับเจ็ดสิบพัน สี่ร้อยกับแสนสี่สิบแม่นแล้วพี่น้องสี่ร้อยบาท สองกล่อง มีแต่คำขอบบุญขอบคุณขอให้พี่อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆเด้อพี่เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา เงินไหลนองทองและขาวโฮมเจ้าทุกมื้อทุกมื้อเด้อพี่เด้อเบิดสุขุสุคน
สาธุ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเอื้อยหลายๆท่านที่เมตตาครอบครัวเฮาเนาะเอ้ยเนาะเบิดสุขุสุคนแหละ
ร่ำให้รวยเบิดทุกคนน่ะล่ะให้มั่นให้ยืนเบิดทุกค
พรใดดีพรใดอันประเสริฐให้กลับไปหาครอบครัวของเอื้อยเบิดสุขุสุคนเด้อเอื้อยเด้อสาธุสาธุสาธุ
น มันยืนมันยืน
อันนี้คือความเว้าจากใจค่ะพี่น้องออกมาไล่ลิๆเลย
ตั้งตัว
ไปเลยเด้อพี่น้อง ไปเลยเด้อหนาวก่อนหาอยู่หานอนก่อนเอา
บายเด้อปะลุง
ไปดีไปลุง
<laughs> มึงสินอนได้แต่เว้นใช่บ่ห่วย นอนบ่อิ่มเท่าได้มื้อเนาะพี่น้อง
เอ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อช่องเจ้สายแดกพี่น้องจ้าถ้าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมทุกทุกท่านเด้อ
บ๊ายบาย
อันนี้มันเป็นแค่ตู้บ่เนาะ
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์สำบายด
โอ้ยกินข้าวก่อนพี่น้องมันสิค่ำ
ี ไอ้กินและหิหาบักคำไปส่ง
อืม
รอแซ่อยู่พวนพายกระเป๋าบ่ว่างเลยท่านผู้ชม ปัดที่คือสิมักแห้งเนาะอีแม่จะสิบ่เซ่ผู้ติอีแม่นบ่ได้น้อยนะหั่นน่ะ
ไปไว้ก่อน เอาละไปไว้บนนอนนอนเนี่ยล่ะ
อืมอ่าจองล่ะค่ะท่านผู้ชม โอ้โหทันสมัยนะคะเพราะว่าท่านแม่เป็นสาวค่ะท่านแม่โสด